สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ
สวัสดีครับก๊อฟครับ
ค่ะ เราสองคนนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายจาก มาสด้า เจพี สาขากาญจนาภิเษกค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนก็จะมารีวิว BT-50 ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ
จุดเด่นของคันนี้มีอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้า BT-50 Double Cab 1.9 S Hi-Racer นะคะ จุดเด่นของเจ้าคันนี้มีอะไรกันบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ค่ะ มีไฟ Daytime Running Lamp นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED ค่ะ ยางของเรานะคะ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 265 60 R18 แม็กขนาดอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ยางที่ได้เป็นของ Bridgestone ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระจกมองข้างในเจ้า BT-50 คันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ เป็นกระจกมองข้างแบบปรับและพับไฟฟ้าได้ มาพร้อมกันกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ช่วยเพิ่มระยะในการมองเห็นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังแสดงผลเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน และเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังค่ะ และมาพร้อมกันนะคะ กับเซ็นเซอร์กะระยะด้วยกันทั้งหมด 4 จุดค่ะ ดังนั้นก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในขณะที่ผู้ขับขี่ถอยจอดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันภายในห้องโดยสารนะคะ ซึ่งจุดเด่นๆเลยค่ะสำหรับด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขนาดอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะ Android Auto นะคะ Bluetooth หรือตั้งค่าต่างๆ จากตรงส่วนหน้าจอนี้ได้นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ค่ะ ฝั่งด้านขวามือนะคะ จะมี Cruise Control ค่ะ สามารถที่จะตั้งค่าล็อกความเร็วได้นะคะ และทางด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีปุ่มวางสาย รับสาย ปรับเพิ่มลดเสียงได้ด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการรีวิวนะคะ เจ้า BT-50 คันนี้ทั้งภายนอกและภายในนะคะ เดี๋ยวเราไปชมโปรโมชั่นดีๆจาก SC Golf กันต่อดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับโปรโมชั่น BT-50 รองท็อปคันนี้นะครับ ย้ำรองท็อปนะครับ โปรที่ 1 ฟรีดาวน์หรือออกรถ0 บาท วันรับรถมาแต่ตัวนะครับ โปรที่ 2 ขับฟรี 90 วัน ออกรถเพียง 39,000 บาท ผ่อนสบายๆเพียง 11,000 บาทนะครับ หรือ 3 เลือกรับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 ทุกโปรโมชั่นแถมประกันภัยชั้น 1 พร้อมของแถมมากมายนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวและโปรโมชั่นกระบะรุ่นนี้
ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อพวกเรานะคะ ได้ที่ช่องทาง Inbox Page Mazda JP สาขากาญจนาภิเษกพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ